โอ้ย นี่มันคอนโดหรือดักระเบิดชุมชนกันแน่ครับ สร้างคอนโด ยี่สิบแปด ชั้น กลางซอยตัน แปด เมตร ที่รถดับเพลิงยังต้องถอยหลังเข้ามา เพราะกลับรถไม่ได้ เจ้าของโครงการคือสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมครับพี่น้อง ผ่าน อี ไอ เอ ง่ายยิ่งกว่าผ่านเซเว่น แต่ชาวบ้าน บ้านแตกร้าว ฝุ่นคลุ้ง เสียงดังตลอดวัน ศาลปกครองสั่งเพิกถอน อี ไอ เอ ไปแล้วนะครับ แต่คอนโดก็ยังสร้างต่อเหมือนไม่แคร์อะไรเลย โอ้ย และตอนนี้ผมก็ต้องขอบอกว่า ผมฮอยครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาถามแทนคนอีกเป็นร้อย ที่บ้านพังเพราะรัฐมักง่าย คุณคิดยังไงครับ รัฐสร้างคอนโดในซอยแคบแบบนี้ได้หรือไม่ แล้วจะเป็นคุณจะยอมเห็นบ้านตัวเองร้าว โดยที่รัฐไม่รับผิดชอบอะไรเลยหรือเปล่า อย่าฟังจนเพลินจนลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป โชคดีกันทุกคนนะครับ